เมนู
โอ้ยนั่งยาก
ฟ้อนกองยาวเด้อ
โอ้ยปล่อยอาจารย์เขาขา
แอม ของเจ้า ไม่ใช่ไม้600ร้านหน่อยเข้าไปเหรอติ ฮะ ร้านหน่อยเข้าไปเหรอมะ
บ่ขาดบ่บนมาแก่บนก็เลยจูงไป
เต้ คุณแม่เสาอาเดช 1,000 บาท นะ ไผ บุญกฐินเขาทำไม เอาต่อไปตั้งใจ แม่งเวิบมาอยู่นั่น กรวดน้ำรับพร เฮ็ดเบิดไป
พอจ้ะ
เอ๊
เอาอัน ไม่ไปเก็บมาขายเบี้ยหมดหรอก
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา
โย
Vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma pāpuppiyā mayaṃ pāpukaranīyā.
Yassatthāni tumhe karaṃ maññatha.
Sādhu bhante, tesaṃ maṅgalāni yācāma.
Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ
นี่น่าจะมาเอาส้มปลาหน่อยมาซีมมันบ่
ลงไปหน่อย
หม่ำก็มีเด้อผู้ขายที่หันหม่ำมีสองซื้อมาตั้งยาโสก็จะเอาไปที่หันล่ะ
โอ้เป็นจะส้มก็ เอาวะ ส้มก็สร้างแต่แนวมัก
ถ้าสวมไอ้พวกนี้พริก ทราบไปใส่
ก็เห็นเล่าลงมาเด็กตั้งแต่เช้า
ว่าละแปนจะเล่าเดี๋ยวละสบายยังไม่เสาอยู่เลยเห็นเราเป็นมุ่นเล่า
เตี้ย
เอาว่าจำเราโมไง
อยู่ลูกว่าโซกันกับสปายอยู่แก่แก่
เห็นดอกสร้างมาว่าไป สีไฟว่าสิบอกมาหามาบอกมาเจ้าเมียหอดล่ะ เจ้าผู้อาเพียรมาได้มาบ่
นี่เป็นเพิ่นน่ะอีหยังก็บ่นุ่งของไก่